สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรนิภาพรแสงสว่าง ผู้จัดการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนผลิตรองเท้า ตำบลปลายโพงพาง จังหวัดสมุทรสงครามนะคะซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับทีมที่ปรึกษาค่ะ อาจารย์บี อาจารย์ประภาพรร้อยพรหมาค่ะ และผู้ประกอบการนะคะ คุณป้าจุลาจันเพ็งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตรองเท้าในวันนี้นะคะ ค่ะ คุณป้าจุลาคะอยากจะให้เล่าที่มาในการผลิตรองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะ ว่ามีที่มาอย่างไรบ้าง แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของรองเท้าอย่างไรค่ะ
เริ่มต้นจากรองเท้ากะลาคือเป็นสุขภาพของป้าจุ ป้าจุสุขภาพไม่ดีคือโดนประตูเหล็กเลื่อนทับอะค่ะ
อืม
ก็ใช้ตัวเนี้ยทำเองเพราะว่าเราเป็นช่างรองเท้าอะค่ะก็เราก็เอาเม็ดกะลามาเรียงใส่พื้น แทนที่เราจะเหยียบกะลาใช่ไหมคะ เราก็เรามาเย็บใส่รองเท้าใส่อยู่ในบ้าน ทีนี้รูปแบบของเราทำอะมันช้า มันเป็นมันหลายขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
วิธีทำมันมันยาก อยากจะเปลี่ยนวิธีทำให้มันง่ายกว่านี้และเร็วกว่านี้สำหรับลูกค้าที่ผู้สูงอายุอะค่ะที่สุขภาพ
อืม
หกสิบ ขึ้นไปอะค่ะสุขภาพไม่ดี จะใส่ตรงนี้จะช่วยกระตุ้นให้เลือดลมเดินสะดวกค่ะ
ค่ะ ก็คือเกิด
อยากให้เปลี่ยนพื้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะมันเย็บหลายขั้นตอนค่ะ
อือฮึ
มันจะช้าการทำงาน เหมือนลูกค้าสั่งแล้วจะทำไม่ทันนะคะ
ค่ะ ก็คือในส่วนนี้ก็อยากจะให้ ยู บี ไอ เราเข้ามาช่วยในส่วนของการพัฒนาตัวพื้นรองเท้า
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ อาจารย์บีคะ มีคำแนะนำที่จะจะเอ่อช่วยพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับทางคุณป้าไหมคะ
อ๋อตัวของผลิตภัณฑ์รองเท้านะคะในยุคปัจจุบันนะคะคนก็จะนิยมในเรื่องของเอ่อการปรับเปลี่ยนรูปทรงรูปแบบได้นะคะฉะนั้นอย่างนี้นะคะอยากจะแนะนำให้มีการพัฒนาในการเปลี่ยนพื้นรองเท้าในการพัฒนารูปทรงแล้วก็พัฒนาลักษณะการร้อยลูกปัดนะคะให้มีความง่ายขึ้นนอกจากนั้นเรายังอยากจะแนะนำเรื่องของการผลิตที่มีเทคนิคพิเศษเพิ่มมากขึ้นค่ะเพื่อเพื่อการจำหน่ายที่ง่ายขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ พร้อมกับการจับกลุ่มตลาดใหม่นะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์แล้วอยากจะพัฒนาเสร็จปุ๊บ อ่า ก่อนหน้านี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเรามีแพคเกจจิ้งในการ เอ่อ พร้อมที่จะจัดจำหน่ายในรูปทรงแบบ แบบอันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้มันเป็นถุงกระดาษค่ะ
คุณป้าอยากจะให้ทางมหาลัยช่วยเหลือพัฒนาในส่วนไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้ามันถ้าถ้าที่เราทำเนี่ยมันเล็กใช่ไหมคะ มันใส่ไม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 ่ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้เป็นบางเบอร์ค่ะ ก็อยากจะให้ทำเป็นแบบถุงผ้าก็ได้
อืม
ใช้แล้วแล้วสามารถไปใช้ที่อื่นได้ค่ะ
อาจารย์บีมีคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งไหมคะ
ค่ะจากประเด็นปัญหานะคะเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนขนาดรูปทรงของบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็เปลี่ยนวัสดุเป็นวัสดุที่เป็นถุงผ้าแทนเพื่อให้ถุงผ้าเนี่ยค่ะสามารถนำไปใช้ใหม่ได้ก็คือเอากลับไปใช้เป็นคล้ายๆกับสื่อที่เป็นประชาสัมพันธ์ในตัวผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ สำหรับ อ่า การพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ ด้านการบรรจุภัณฑ์ เท่ากับว่าคุณป้าเนี่ยจะได้ตัวสินค้ามาใหม่หนึ่งชิ้น พร้อมกับบรรจุภัณฑ์ใหม่อีกหนึ่งประเภทนะคะ คราวนี้ค่ะ อยากจะให้เราช่วยเหลือในเรื่องของมาตรฐานการผลิต หรือว่าออกแบบเครื่องหมายการค้าใหม่อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อยากให้สร้างแบรนด์ใหม่ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็น พี พี
อืมค่ะ
มันย่อมาจากตำบลปลายพงพางค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของตำบลเราเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งตัวมาตรฐานในการผลิตสินค้าตัวใหม่ด้วยได้โอเคค่ะ
มผช ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บีมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ในส่วนของตราสัญลักษณ์นะคะเราอาจจะต้องใส่เรื่องของเอ่ออัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะรวมถึงสื่อให้เป็นตัวตนของท้องถิ่นที่นี่โดยเฉพาะนะคะในการพัฒนารูปแบบอะค่ะให้เกิดการได้มาตรฐานมากขึ้นนะคะ
ค่ะ และต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ประภาพรร้อยพรหมมานะคะ ที่วันนี้ได้นำเอาองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยนะคะ มาร่วมกันพัฒนาผู้ประกอบการนะคะ ได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนในวันนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับอาจารย์พัฒน์ อาจารย์นิพาพรแสงสว่างนะคะ ต้องขอบพระคุณและก็ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าจะได้กลับมาในการพัฒนาสินค้ากันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ